เชื้อราเห็ดทั้งหมดเลย
โอ้ทั้งหมดเลยเกิดจากการที่เฮาหดน้ำ
แม่นครับ
หัวหน้าหดจักจักมือนี่ใส่ท่อน้ำประมาณนิ้วหนึงนี่
ช่วงเดือน เออ เริ่มแรกบ่
ครับ
เริ่มแรกสามวันติดต่อกัน
สามวันติดต่อกัน
แม่นแล้วก็เว้นหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็รดน้ำหนึ่งครั้ง
ครับ อาทิตย์ละเทื่อ
แม่นครับ
โอ้อาทิตย์ละเทื่อก็พ่อเป็นหยังจังไดน้ำพุ่งคือบ่สปริงเกอร์ครับหัวหน้า
อาทิตย์ อาทิตย์ละเทื่อ สปริงเกอร์มันก็จะยากยากในเรื่องของการเดินทอ แต่ว่าสายยางน้ำพุ่งมันเอาสายยางยาวไปเลย
ครับ
มันก็จำลองเหมือนฝนตก
โอ้ อ๋อนี่นี่คือวัตถุประสงค์ที่เฮาใส่น้ำพุ่ง
แม่นครับ ประหยัดน้ำ
ประหยัดพร้อม
บ่ต้องใส่ทอไงสปริงเกอร์มันต้องใส่ทอแม่นบ่
แม่นครับ
เอออันนี้ประหยัดประหยัดแล้วก็จำลองเหมือนฝนตก
โอ
เหมือนฝนตก้ เพราะมันจะพุ่งขึ้นเป็นเมตรพุ่นได้นี่
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาตอกย้ำนะครับในเรื่องการเฮ็ดเห็ดหน้าแล้งที่ประสบผลสำเร็จอย่างมากนะครับของหัวหน้าหมีนะครับพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีนะครับพี่น้องครับความประสบผลสำเร็จนี้นะครับสิเริ่มถ่ายทอดให้พี่น้องหลังสงกรานต์นะครับแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งการออกเห็ดของสถานีนี่ซะก่อนนะครับโดยหัวหน้าหมีคือเก่านะครับก่อนอื่นมาพบกับหัวหน้าก่อนครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกรอบนะครับหัวหน้า
อ่าชื่อหัวหน้าหมีครับ พิธากรภูริทรัพย์ธาดานะครับผมมื้อนี้คือเก่าเหมือนเดิมแต่ว่า
ครับผม เหมือนเดิม
แต่ว่าย้ายหม่อง
ง่ายมอง
จากข้างบน
ครับ
งวดก่อนนี่ทายถ้ำอยู่ข้างบนวันนี้อยู่อยู่อีกคนละฝั่งครับคนละฝั่ง
ครับ โอ
แต่ว่าอ้ลังการงานสร้างกว่าเก่า
โอ้เป็นจังไดครับมองนี่ครับบอกให้ฟังเนี่ยครับหัวหน้า
จอบจอบใครเห็นละโงกว่าสามมือ
โอ
<laughs> มือนี้มือที่สามเห็นดอก
้ อาครับหัวหน้า
นี่คือความอลังการ
ครับ
เป็นความความภาคภูมิใจแบบเหนือคำบรรยายเลย
ครับ
ที่เฮาสามารถที่จะเฮ็ดเห็ดออกนอกฤดูได้และก็บ่ได้เก็บเงียบผู้เดียว
ครับหัวหน้า
เราส่งต่อความรู้ในในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการเฮ็ดเชื้อเห็ด
ครับ
ในเรื่องของการปลูกเห็ดและก็การเฮ็ดเห็ดนอกฤดูและการดูแลรักษาทุกอย่างเลย
ครับ
ถ้าเขามาเรียนรู้ตรงนี้จะได้ทุกอย่าง
ครับผม
จากเราเราทำได้คุณก็ทำได้ นี่คือสิ่งที่เฮาอยากส่งต่อและก็พัฒนาให้ต่อยอด
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้นี่ทีมงานมาจากดอนมดแดงเนี่ยเขามาคุยกันแล้วเพิ่นเฮ็ดสวนผสมผสาน
ครับ ครับผม
เกษตรผสมผสานมีไม้ผลไม้ยืนต้น มีไม้วงยาง มียางนาจังซี่สามารถปลูกได้
ครับ
แต่ว่าผมบ่อยากให้มุ่งหวังที่เห็ดให้มุ่งหวังที่พืชของเจ้าของก่อน คือพวกไม้ผล
โอ้
พวกที่เจ้าของเฮ็ดอ่ะ
ครับ
พวกกล้วยไม้ผลไม้ยืนต้นเนี่ย
ครับผม
ไม้ไม้ป่าเนี่ยไม้ยืนต้นไม้ป่านี่ให้ปลูกไว้แซมในแปลง
อืม
ที่นี่เวลาผ่านไป ถ้าปลูกไม่ใส่เวลาประมาณสามปี
ครับ
มันจะได้ผลพลอยได้กำไรชีวิตความภาคภูมิใจคือเห็ด
โอ้
บัดนี้มันจะเกิดนอกฤดูหรือในฤดูเฮาก็จังคอยเบิ่งเบิ่งสภาพพื้นที่เฮา
ครับผม
เฮาให้น้ำไม่ผลอยู่แล้วให้น้ำสวนอยู่แล้ว ผลพลอยได้ผู้ทุกคนถามมาผมเห็นอยู่ในช่อง
โอ้ ครับ
ของท่านถามมาว่ามันคุ้มค่าค่าน้ำค่าไฟไหม
ครับ
ผมอยากบอกเลยว่า
ตอบให้เพิ่นฟังหนะครับหัวหน้าครับ
เรื่องนี้เราทำเพื่อศึกษาเรียนรู้
ครับ
เรียนแบบธรรมชาติเพื่อหยังเพื่อให้ทุกคนเขามาเรียนรู้แล้วเอาไปเฮ็ดเฮาบ่ได้คาดหวังผลกำไร แต่เราคาดหวังว่าทุกท่านทำเป็นทำได้
อืม ครับ
แล้วสิ่งที่ได้นะความรู้และก็เห็ดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยถึงแม้มันจะไม่เยอะมันคือผลกำไรกำไรจากหยังเฮาเฮ็ดสวนแม่นบ่
ครับ โอ้ ครับผม
เฮาเฮ็ดสวนเฮ็ดไม้ผลแม่นบ่เฮารดน้ำแม่นบ่
ครับ ครับ
เรารดน้ำไม้ผลแต่ต้นไม้ยางนาอยู่ด้วยกันถูกบ่เฮ็ดผสมผสานนั่นคือสิ่งที่ได้
อืม ครับ
หัวไห้ปลายหน้ามันมีอยู่แล้ว
แม่นครับหัวหน้าหลายซ้ำ
เอออยากให้ทุกคนเนี่ย
<laughs> ครับ
อย่าทำลายปลูกไม้ผลปลูกแซมได้
ครับ
ปลูกแซมกับใบไม้เตี้ยเลี่ยดินถางแต่ว่าไม้ยืนต้นให้คงไว้
อืม
แล้วปัจจุบันนี้เอาไม้ผลเข้าไปปลูกแซมได้บ่แซมได้ครับทุเรียนผมตอนนี้ก็อยู่ใต้ป่ายางนา
ครับ
ยางนามียี่สิบกว่าต้นอายุมากกว่าแปดสิบปีแบบสองสามคนโอบบ่หุ่ม
ครับ
แต่ก็ยังทุเรียนก็ยังขึ้นได้เป็นหน่วยพร้อม
โอ้
เดี๋ยวข้างล่างที่ผมบอกเกี่ยวก่อนคือข้างล่างจะเป็นเครือข่าย network เนี่ยลุงหนวดปลาอาว
ครับ
ลุงแสงสวนติดดาวไปเห็นแล้วอู้ชื่นชอบ
โอ
แล้วปีนี้มีโปรเจกต์
้ ครับ
จะทำเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งถ้ำ
ครับ
ในสวนทุเรียนครับ
โอ้ต้องได้ไปเบิ่งได้ครับหัวหน้า
ให้ผมเฮ็ดซะก่อนให้ผมเฮ็ดซะก่อน
<laughs>
ให้ผมเฮ็ดซะก่อนให้เอาเชื้อเข้าไปลงก่อนปีนี้ลงเชื้อปีหน้าต้องเห็นผล
ครับ ครับ
เพราะว่าต้นไม้มันใหญ่แล้วหนึ่งหนึ่งปีเห็นเห็ด
โอ้
ซึ่งตรงนั้นมันมีเห็ดอยู่แล้วเห็ดปลวกเห็ดไข่
ครับ ครับ
เนี่ยมีอยู่แล้วครับก็จะเอาเห็ดระโงกเข้าไปเพราะว่ามันมีไม้ยางนา
ครับ โอ
เป็นทุนอยู่แล้ว
้ ครับหัวหน้าครับแล้วอ่าพี่น้องเฮาอยากอยากศึกษาเบื้องต้นถึงวิธีการเฮ็ดเห็ดนี่เฮามีช่องทางใดใน
ในในการที่เรียนรู้กันบ่
แม่นแม่นครับ
อ่าเข้าไปที่ Facebook ผมก็ได้ครับ
ครับ
หรือว่าติดต่อเข้ามาทักเข้ามาหาผมก็ได้เพราะว่าผมเข้าไปตอบคอมเมนต์อยู่ในหันหรือ Facebook กับพิธากรแต่ว่ามันจะยากเนี่ยมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นขออนุญาตขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับ
ได้ได้ครับให้ได้เลยครับและก็สอบถามเข้ามาได้ในเรื่องของการเฮ็ดเชื้อเห็ดในการปลูก
ครับ ครับลงเชื่อ
แม่นในการลงเชื้อจะเป็นแบบเม็ดแบบน้ำแต่ว่าช่วงนี้บ่มีแบบน้ำเพราะช่วงนี้มันนอกฤดูกาลจะมีแต่แบบเม็ด
โอ้ ครับ
ตอนนี้นะตอน
ก็ให้ทักเข้ามาหาหัวหน้าโดยตรงเนาะก็ได้สิได้ส่งรูปส่งหยังส่งวิธีการให้
แม่นครับถามได้ขบวนการวิธีการการเฮ็ดเชื้อเห็ดเนี่ยดอกบานๆแบบนี้เฮ็ดได้เลยนะครับ
ครับ ครับ พอดีบ่นี่ครับหัวหน้า
เนี่ยอันนี้ได้เลยครับ
โอ้เอาแบบความงามครับอืม
ตัวนี้ อันนี้ทำได้ แม่นหรือว่าเถากูนี้ก็ได้
ครับ
นะครับเถากูนี้ก็ได้แต่ซ้ำนี้ย่างก่อนพวกนี้เอาไว้ก่อน
โอ้ย นี่นี่นี่ตัวนี้บ่ได้เลย
ย่างครับ
เอาไว้ก่อน
ได้ผู้บางคนก็ว่าผู้นี้แกงแซ่บ
โอ้
<laughs> รุ่นนี้ บ่เป็นรุ่นบ่เป็นรุ่นเชื้อเป็นรุ่นรุ่นแกงรุ่นนี้
อู้แต่ว่ารอบนี้งามเนาะครับหัวหน้ามันดอกใหญ่เนาะ
ดอกดอกไงเพราะว่านี่ครับความอุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่หม่องนี้
ครับคือหนึ่งมันมีธาตุอาหารครับ
ครับ
ใบไม้ผุเนี่ยย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นอาหาร
ครับ
เพราะว่าเชื้อราพวกนี้เนี่ยเชื้อรานี่เขาจะกินพวกเนี่ยเป็นอาหาร
อืม
เป็นประโยชน์และก็ ไมคอไรซาเนี่ยเขาจะเกาะอยู่กับรากพืชรากพืชก็คือไม้ยางนาไม้กระบากไม้วงยางเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นระโงกนะเขา
ไมโครไลซ่ามันคืออิหยังครับอธิบาย
ก็เชื้อราเห็ดนี่แหละครับ
โอ้
ศัพท์ศัพท์ทั่วไปเนี่ยเขาจะเอิ้นว่าว่าราเห็ดราเห็ดบ่
ครับครับ
ศัพท์ทางทางการจริงๆก็คือไมคอไรซา
ไมโครไลซ่าอ๋อ
คือตอนเนี้ยถ้าใส่ไมคอไรซากับพืช
ครับ
ไม้ผล หรือพืชผักจังซี่ วงการนี้ยังยังยังไปดีไกลครับ
โอ้ยังสามารถต่อยอดได้อีก
แมนครับเอาไปใช้กับไม้ผลไม้ยืนต้นพืชผักใช้ได้มีประโยชน์ด้วยแต่ว่ามันบอกให้สู้ฟังหรอกมันจะร่วมกันเบิด
แม่นแม่นครับหัวหน้าครับ
เบิ่งคลิปเดียวแล้วก็จะฮู้ว่าทุกเรื่องมันเป็นไปบ่ได้ มันต้องมีเทื่อต่อๆไปเพราะว่าสวนทุเรียนผมก็เป็นทุเรียนไมคอเรซ่า
ครับมันต้อง ครับ โอ้
พืชผักไมคอเรซ่ามะเขือเทศไมคอเรซ่ามีหมดเขาทำกันแล้ว
โอ้ยต้องเข้าไปศึกษาครับหัวหน้า
แล้วมีหลายๆหม่องที่เคยทักเข้ามาทางทาง Facebook บอกว่าเอ่อเกิดอิหยังอ่ะ หาได้ที่ไหน
ครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวจะเว้าสู่ฟังเพราะว่าถ้าเขาไปติดตามกันแล้วถ้าทักเขาไปถามกันแล้วมีช่องทางอื่นบ่ที่จะอยากเรียนรู้ในเรื่องของไมโครเรซ่าเอาไปใส่กับพืชอย่างอื่นได้ครับได้ยินดีเลยเดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับ ครับหัวหน้าครับเอ้าวันนี้ย่างชมอีกครับ
เห็ด
นอกจากเห็ดระโงกแล้ว
เห็ดละโงก
มีเห็ดหยังแน่เนาะครับเกิดหน้าแล้งนะครับพี่น้องครับ
อันนี้อันนี้เป็น เป็นเห็ด บางคนบ่มักเด้เห็ดผึ่งขม
โอ้ย เป็นแต่แสบเดี๋ยวหัวหน้าเก็บได้อยู่บ่มื้อนี้
อันนี้จะเอาไปเฮ็ดเชื้อ
โอ้ไปเฮ็ดเชื้อ
ทั้งหมดทั้งหมดทำเชื้อทั้งหมด
โอ้เพื่อการศึกษาเรียนรู้
แมนแต่ว่าเดี๋ยวขาใหญ่แห้ง
อ้าตัว เนาะโอ้งามแฮงครับหัวหน้าครับคุณน่ะ
อ้วนท้วนแห้ง เป็นตาสะอ่อนอยู่
เนาะ
เบิ่งเบิ่งแล้วนี่โอ้ย
มันแกงบักใหญ่หนึ่งตัวนี่ครับหัวหน้าครับอุ้ย
แมน สุดยอดดีๆอันนี้เห็ด
สุดยอดดีๆครับเกิดจากการให้น้ำของเฮา
อันนี้เห็ดระโงกขาว
เห็ดระโงกขาวก็มี
แต่ดอกดอกนั้นเห็ดระโงกแดงตัวนั้นแต่เหลืองตัวนั้นบ่บ่ค่อยงามปานใด
โอ้นะครับนั่นจะมีเห็ดระโงกเหลืองอยู่ดอกหนึ่งนะครับ
อ่ะเดี๋ยว อ่า ให้เบิ่งตัวนี้น้อยนึง
ครับ
ผู้ลางคนอาจจะบ่ได้สังเกต เวลาอยู่ในสวนหรือว่าไปเก็บเห็ดผู้ที่ปลูกไว้มันจะมีเชื้อราขาวๆอันนี้เป็นราเห็ดนะครับ
ครับ เอานี่ทั้งเบิดนี่บอกขาวๆโอจูอิจิไปนี่
แมนแมน แมนแต่เขายังเขายังไม่ได้ขึ้นเป็นดอกเห็ด
ปาด ครับ
คืออันนี้คือเป็นเชื้อที่เขาเดินแล้วแต่ยังไม่รวมตัวขึ้นเป็นดอกเห็ดแค่นั้นเอง คือมากินอาหารมาอย่างก่อนมามามาขยายตัวมันเถอะ
อ๋อ ครับ
เนี่ย ทั้งหมดเลยเชื้อราเห็ดทั้งหมดเลย
โอ้ทั้งหมดเลยเกิดจากการที่เฮาหดน้ำ
แมนครับ
หัวหน้าหดจัก
เชื้อเดิน
จักมือนี่ใส่ท่อน้ำประมาณนิ้วหนึงนี่
เออ เริ่มแรกบ่
ครับ
เริ่มแรกสามวันติดต่อกัน
สามวันติดต่อกัน
แมนแล้วก็เว้นหนึ่งอาทิตย์แล้วก็รดน้ำหนึ่งครั้ง
ครับ อาทิตย์ละเทื่อ
แมนครับ
โอ้อาทิตย์ละเทื่อก็พ่อเป็นหยังจังได้น้ำพุ่งคือบ่สปริงเกอร์ครับพ่อน่ะ
อาทิตย์ อาทิตย์ละเทื่อ สปริงเกอร์มันก็จะยากยากในเรื่องของการเดินทอแต่ว่าสายยางน้ำพุ่งมันเอาสายยางยาวไปเลยมันก็จำลองเหมือนฝนตก
ครับ อ๋อนี่นี่คือ วัตถุประสงค์ที่เฮาใส่น้ำพุ่ง
แม่นครับประหยัดน้ำ
ประหยัดพร้อม
บ่ต้องใส่ทอไงสปริงเกอร์บ่ต้องใส่ทอแม่นบ่
แม่นครับ
เอออันนี้ประหยัดประหยัดแล้วก็จำลองเหมือนฝนตก
โอ
เหมือนฝนตก้ พอมันจะพุ่งขึ้นเป็นเมตรพุ่นได้นี่
โอ้แม่นครับมันสิคือกันกับฝนตกเนาะอู้
อันนี้
มองนี้
อันนี้เป็น เห็ดไข่ ที่อลังการเห็นอยู่ว่าดอกนี้เดียว
ครับ ปาด
นี่ดอกนี้
ขนาดแม่นออกคู่มือบาดดอกน้อยก็มี
ครับกำลังกำลังจูมกำลังจูมขึ้นมา
บ่เศร้า โอ้
ขึ้นขึ้นทุกมือครับ
ขึ้นทุกมือ
มือว่านี่ผมตัดไปนี่เห็นบ่
ครับ
ผมตัดไปเห็ดเชื้อนี่
โอ้นี่มีห้อยตัดนี่นี่ชัดเจนครับ
นี่ นี่ นี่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 ตัวนี้ก็ตัดไป
โอ้น่ะมันสิเกิดเป็นดอกแฝดอยู่หั่น
ดอก แมนดอกใหญ่มันบานผมตัดไปเห็ดเชื้อแล้วครับ
หัวหน้าก็ตัดไป โอ้ซ้ำใดเฮ็ดเชื้อได้ครับหัวหน้าให้ความรู้นะครับ
เนี่ย ขนาดนี้ เห็ดไข่ประมาณนี้
โอ้แสดงว่ามื้อนี้ก็สิเสร็จดอกนี่
ทำ เนี่ยตัวนี้ก็จะเก็บไปเห็ดเชื้อครับ
โอ้ครับหัวหน้า
ตัวนี้ก็เอาไว้มือหนาให้มันบานให้มันแก่ก่อนมันเถอะ
ครับ โอ้ย
ให้เข้าเต็มที่
มันเป็นพันธุ์หยังมันคือดอกใหญ่ครับแท้อยู่นี่ครับ
<laughs> ดอกใหญ่อ้วนเป็นตาผู้ลางคนเห็นก็บอกว่าโอ้ยเป็นตาปิ่งตำเจียวแซ่บแท้
<laughs> แม่นอยู่ครับหัวหน้า
บอยตำเจียวแซ่บบ่แซ่บอยู่กับผู้ตำเด้
แม่นบ่
หรือว่า
บ่ได้เกี่ยวกับเห็ดบ่
เออผู้ลางคนก็บอกว่าของแซ่บอยู่กับผู้มัก
โอ้
ผู้ลางคนโอ้ยบ่แซ่บดอกข่อยบ่มักเขาว่าแม่นเด้นี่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 คือบรรยากาศความภูมิใจของคนที่เฮ็ด
ครับ ครับ
ต้องต้องขอบคุณเด้ขอบคุณทีมงานทุกคนเลย
ครับผม
อ่าท่านอ่าด็อกเตอร์อานนท์เอื้อตระกูล
ครับผม
ท่านด็อกเตอร์สุภชัยพันธุกานนท์นี่นี่อดีตเจ้ากรมวังนี่เจ้านายใหญ่เพิ่นมา
ครับ
ให้อนุเคราะห์พวกสายยางพวกปั๊มน้ำและก็ทีมงาน
ครับ
อยู่ในพื้นที่นี่ปราชญ์ชาวบ้านนี่ลุงหนวดปะอาว
ครับผม
ลุงแสงสวนติดดาว และก็ประจุเนี่ยทีมงานทุกคนเลยครับในหลายคนเนี่ยที่เขามาซอยกันเครือข่ายเพื่อนหมอดิน
อืม ครับ
ถ้าจะติดตามกันเขาไปเบิ่งอยู่ในเครือข่ายเพื่อนหมอดินเลย
ก็มีคือกัน
นี่คือกันครับคือทุกอย่างอยู่ในหันเบิดครับ
โอ
ทุก้คนเนี่ยจะเอาข้อมูลเขาไปเชื่อมโยงกัน
ครับ
ไปคุยกันตรงนั้นก็ได้ทักเข้าไปได้หรือขอเข้าร่วม ขอเข้าร่วมตรงเครือข่ายเพื่อนหมอดินเขาจะเป็นกลุ่มเพื่อ
ครับผม
เพื่อเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนกัน ตรงนั้นมีความรู้หลากหลายครับเนี่ยคอยติดตามกันเดี๋ยวคลิปต่อๆไปแล้วมาเบิ่งความอลังการ
ครับ
สิ้นเดือนเมษาประมาณปลายปลายเดือนจะเปิดศูนย์ตรงนี้ ผมก็ลุ้นคือกันว่าผมจะเฮ็ดออกได้บ่ช่วงเปิดศูนย์ตรงนี้
ให้ ให้พี่น้องเขามาเรียนรู้
แม่นผมอยากให้มันเฮ็ดเป็นอลังการอ่ะนะจังถาเบิ่งว่าสิ้นเดือนเนี่ย
ครับผม ฟรีบ่ครับพ่อน่ะ
ฟรีครับฟรีฟรี
โอ้ยบอกให้ดีใจเนี่ยนะครับฟรี
ทุกอย่างฟรีฟรี
ทุกอย่างฟรี
ตรงนี้เรียนรู้ฟรีทั้งหมดนะครับ
โอ้สุดยอดครับ
แต่ว่าถ้าทีมงานเขาจะไปเปิดอบรมไปหยังต่างหากเนี่ยเขาก็จะมี
ค่าวิทยากรค่าหยังเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่าอาหารการกินล่ะแต่เขาเขามาตรงนี้เรียนรู้ฟรี
โอ้ เรียนรู้ฟรีเนาะครับ
นะครับ ครับผมเพราะมันเป็นส่วนราชการเนี่ยเก็บเงินบ่ได้
<laughs> ขอบขอบพระคุณหัวหน้าแห่งนี้ด้วยครับที่ที่มีน้ำจิตน้ำใจครับพี่น้องเกษตรกรเฮาที่เฮ็ดเพื่อพี่น้อง
โอเค ครับผมมีหยังก็จังทักเข้ามาถามครับผมโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับหัวหน้าครับ ครับสวัสดีครับ